สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มีเนื้อว่านที่น่าสะสมของหลวงพ่อทวดอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมมากๆเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดที่พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ สร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ รุ่นบูรณะกุฏิสงฆ์นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ย ก็ท่านอาจารย์นองยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็มีท่านอาจารย์นองแล้วก็ท่านท่านอาจารย์พลด้วยนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ เป็นพระปีที่ก็ลึกพอสมควรนะครับ อายุเกือบ สามสิบ ปีนะครับ ที่พิเศษก็คือเป็นพระที่กดมือนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เนี่ยนะฮะ สร้างแบบโบราณนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องก่อนนะครับ พอดีผมเก็บไว้ก็นานมากแล้วนะครับ องค์นี้ จะอ่านออกไหมนะครับ เนี่ยนะฮะ หลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นบูรณะกุฏิสงฆ์นะครับ วัดห้วยเงาะ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีนะฮะ สองห้าสามเจ็ด นะครับ ปีสามเจ็ดนะครับเพื่อนๆ อีกสองปีก็ครบ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ผมมีอยู่สององค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จะเป็นพระกดมือนะครับ เพราะนั้นจะ ค่อนข้าง ฟูๆหน่อยนะครับ นี่นะฮะ น่าใช้มากๆนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งของพ่อท่านเขียวที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะไม่มีข้อความอะไรนะครับ ก็จะเป็นแบบ การกดมือลงไปนะครับ ก็จะมีลายนิ้วมือลางๆอยู่บ้างนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเห็นเป็นลายนิ้วมือกดไปอยู่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยนะฮะ ลายนิ้วมือเยอะเลยนะครับ ก็จะมีคราบน้ำว่านขึ้นมานะครับ เป็นแบบสูตรแบบโบราณเลยนะครับ สำหรับสององค์นี้นะครับ เนื้อหาก็ องค์ซ้ายมือนี้รู้สึกจะเข้มกว่านิดนึงเห็นไหมครับเพื่อน องค์ขวานี่ก็จะออกเทาเทากว่าหน่อยนึงนะครับ เนื้อว่านดำกากยายักษ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งแบบขาวๆเทาๆอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ดำๆกว่านิดนึงก็มีนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละองค์แล้วกันนะครับ ในรายละเอียดนะครับเพื่อนๆ ดูหน้าองค์พระก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ มีหูชัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ชัดเลยนะฮะ จมูกก็โด่งดีนะครับ คราบน้ำว่านขึ้นขาวขาวเต็มไปหมดครับ อันนี้คือไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ อยู่ในกล่องมาอย่างเงี้ยนะฮะ เกือบสามสิบปีละ เก็บไว้อย่างนี้มาเลยนะครับ ด้านล่างไม่มีรูนะครับ เดี๋ยวดูแนวนี้นะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ ส่วนด้านหลังองค์นี้ลายนิ้วมือจะ เห็นบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่มากนะครับ คราบน้ำว่านนี่เห็นชัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับเพื่อนๆ อีกองค์หนึ่งนี่จะเทากว่าหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อเทาเห็นไหมฮะ ต่างกันนิดนึงนะครับ นี่สิครับ โอ้โหชัดแจ๋วเลยนะฮะ สองข้างนะฮะ ชัดๆเลยนะครับ จมูกโด่งๆเลยนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ถ้าปิดกล่องไม่ดีนี่อันตรายเหมือนกันนะครับ บางทีแบบไปโดนจมูกนิดนึงเนี่ยเสียเลยนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาเก็บเข้ากล่องนะครับ นี่ฮะ ส่วนองค์นี้ครับ ด้านหลังเนี่ย เห็นลายนิ้วมือที่กดชัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นลายนิ้วมือเต็มเลยนะครับ คือสร้างแบบโบราณเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ตรงนี้ยังมีเลยนะครับ ตรงนี้ยังเห็นลายนิ้วมืออยู่เลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ถ้ามีโอกาสเจอก็ลองหามาใช้ดูนะครับ เป็นพระปีก็ค่อนข้างลึกแล้วนะครับ เพราะว่า สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็สร้างแบบโบราณกดมือนะครับ วัตถุประสงค์ก็ดีนะครับ บูรณะกุฏิสงฆ์นะครับ เสกโดยพระท่านเขียววัดห้วยเงาะด้วยครับ ท่านก็เพิ่งละสังขารไปไม่นานนะครับ แล้วก็มีอาจารย์นองอาจารย์พลอีกนะครับ เรียกว่า ทั้งมวลสารเจตนาพิธีการ เรียบร้อยดีงามนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับ วัตถุมงคลรุ่นบูรณกุฏิสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ สร้างแบบโบราณนะครับ กดมือนะครับ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีนะครับ แล้วก็มีท่านอาจารย์นอง ท่านอาจารย์พลเสกร่วมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ